พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดียามเช้าค่ะฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2563 ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยค่ะคนไหนกดแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะในวันนี้นะคะดูแล้วฝนลดลงแต่พรุ่งนี้ไม่แน่นะคะต้องเช็คกันอีกทีค่ะยังมีหวังสำหรับจังหวัดที่รอฝนนะคะรอร่องฝนเถอะค่ะหรือร่องความกดอากาศต่ำเพราะส่วนมากจังหวัดที่ได้น้ำฝนนะคะน้ำท่วมก็จากตัวนี้ค่ะพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยในระยะนี้ค่ะพยากรณ์อากาศแต่ละภาคนะคะภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านและตากค่ะจังหวัดพะเยานะคะถ้าดูจากภาพรวมไม่ค่อยมีฝนค่ะแต่ถ้าเจาะไปทีละอำเภอนะคะก็จะมีฝนบางอำเภอมีอำเภอเชียงคำฝนหนักนะคะช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นอำเภอปงมีฝนเล็กน้อยค่ะช่วงเช้าไล่ไปจนถึง6โมงเย็นเลยนะคะส่วนอำเภอเมืองพะเยานั้นมีฝนเล็กน้อยในช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นค่ะจังหวัดน่านโดยรวมนะคะจะมีฝนตกบางอำเภอที่อำเภอเมืองน่านฝนตกตั้งแต่เช้านะคะแต่จะหนักในช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นอำเภอทุ่งช้างฝนเล็กน้อยค่ะและเป็นลักษณะทั้งวันนะคะจังหวัดตากโดยรวมไม่มีฝนค่ะแต่มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอแม่ระมาดช่วงเช้าไปจนถึง6โมงเย็นค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และอุบลราชธานีค่ะจังหวัดอุดรธานีโดยรวมไม่มีฝนนะคะ มีฝนที่อำเภอบ้านดุงช่วงเช้ามืดนะคะไปจนถึง6โมงเย็นค่ะส่วนอำเภอกุดจับมีฝนเล็กน้อยช่วงเช้ามืดเช่นกันนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึง6โมงเย็นค่ะ จังหวัดยโสธรไม่มีฝนนะคะ เกือบทุกอำเภอท้องฟ้าแจ่มใสแต่มีเมฆมากค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี จากภาพรวมไม่มีฝนนะคะ อำเภอเขมราฐมีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและอุทัยธานีค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีโดยรวมไม่มีฝนนะคะ แดดออกแบบ เต็มๆเลยค่ะ แบบไม่มีเมฆบังนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส จังหวัดอุทัยธานีไม่มีฝนค่ะ มีเมฆมาก อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ไม่มีฝนค่ะ มีเมฆมาก ส่วนมากท้องฟ้าแจ่มใสดีนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จากภาพรวมไม่มีฝนค่ะ เข้าไปดูแต่ละอำเภอมีฝนหนักที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ และอำเภอพุนพิน ตอนเที่ยงวันจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ส่วนที่อำเภอเวียงสาฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ และจากนั้นก็จะเป็นฝนเล็กน้อยนะคะ ไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ ไม่มีฝนค่ะ ขอบคุณคุณอนันต์บุตรรัตน์นะคะ ที่อำเภอปะทิวไม่มีฝนเช่นกันค่ะ แดดแรงมากค่ะ ถ้าดูจากรูปนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จังหวัดพังงานะคะโดยรวมมีฝนเล็กน้อยเกือบทุกอำเภอค่ะช่วงเที่ยงวันยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 สิงหาคมเพียงเท่านี้นะคะพบกับนุ้ยได้ใหม่ในพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ